สวัสดีครับผม Pao Isara ในคลิปนี้ก็คือคลิปการลุย Dead Space เยย
You've got two problems.
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้คือคลิปการลุย ที่ผมจะมาเล่นลุย Dead Space ภาคแรกครั้งแรกของผมนะ ก็เป็นภาคเดียวที่ยังไม่เคยเล่นจบ ก็มาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอ่ะอ่ะนี่ไม่เนียน อันเนี้ยไม่เนียน ไหนซ้ายมีอีกวะ เฮ้ย แม่ มีอีกว่ามีอีกว่า มีอีกไหม มาทีเดียวให้หมดเลย ฮะฮะฮะ ไหนโดโกเดสกาอยู่ตรงไหนวะ แล้วเพลงจะหยุดบิวได้ยังเนี่ย เล่นยังเลย ข้างหน้ามี ยิงถังระเบิดไม่ตายไม่โดนสักตัว ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้กด spacebar ยิงอะไรไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลายเอ้ยไม่ยิงอ่ะ
Their neck. Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
โอ้โห อันนี้คือ alternate alternate fire ของไอ้ ของไอ้ Pulse Rifle เหรอเนี่ยภาคแรกเพิ่งรู้นึกว่าเป็นปืนระเบิด อย่าโมจะส่งเสียงแห่ เอ้ย มันอยู่ไหนวะ ระแวงแล้วนะ อ๋ออยู่บนนั้น
It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell?
ฮะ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 ไอ้เหี้ยอีกข้างบนโอ้โหยิง
False alarm.
โดนไหม เนี่ย
Thought I saw something.
โอ้โหตายพอดี โอ้ถ้ายิง alternate fire ของ Pulse Rifle นี่มันจะต้องใช้กับตัวศัตรูที่ ยืนอยู่บนพื้นแล้วแบบความสูงพอๆกับเราอ่ะไม่งั้นยิงไม่โดนระบบเอ่อพื้นที่ไร้แรงโน้มถ่วง พุ่งไป ภาค ภาคแรกทำได้แค่พุ่งกลางอากาศอย่างเดียวเพราะว่า เพราะว่าภาคสองชุดเกราะล้ำกว่า ไม่ได้ก็ stasis กันเข้าเฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวสิ เฮ้ยนี่ กระโดดมาแต่ไกล อ๋อเราฟื้น gravity เรียบร้อยแล้วแลกกับไอ้ตรงนี้ถูกเปิดออก สโลเอ้ยไม่ใช่อันนี้ชิปเปงละเฮ้ยวิ่งวิ่งดิ อะ วิ่งไป ทัน
You're doing great, Isaac.
ชิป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 
Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized.
อ๋อติดพื้น อะ
Now,
มี Necromorph มา วิ่งเข้าก่อนอย่ามาเย้ย อืมเกือบ ไปต่อ เฮ้ย มันลากศพไปทำอะไรอะนะ เฮ้ย สิ ฟาด เอา อืม เดี๋ยว อันนี้เอา พลาสมาคัตเตอร์ยิงตัดขา ตัดขามัน แขนต่อ ไอตัวอ้วนถ้าเกิดยิงตัว ถ้าเกิดยิงตัวมันตายมันจะปล่อยตัวลูกเล็กๆออกมา ทำให้จะยิ่งเป็นปัญหา เพราะงั้นตัดแขนตัดขามันและไม่ยิงใส่ตัวจะดีที่สุด
Ignition sequence initiated. Please stand by.
มีมาต่อ ยิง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  ตัดแขนตัดขามาให้หมด reload เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อม ยิงสาด กระสุนหมด เฮ้ย เดี๋ยว Stasis ช้า slow slow เดี๋ยว ยิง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  ตัดขามัน ตัดแขนมัน ตัดมันให้หมด ไอ้นี่ยังไม่ตาย จอด เกลี้ยง หมด ยัง หมดเถอะ เอาละมั้ง โอเค หมดก็ได้ วิ่ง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  เดี๋ยว stasis เหลืออันเดียว ยิงตัดแขนมันตัดแขนมันตัดแขนมัน มันกันอะ ตายยัง ตายไหมนะ ยังไม่ตาย ตัด แขนขาดแล้ว เหลืออีกข้าง
Quarantine lifted.
โอเค เรียบร้อยจอด ได้ตังค์มาห้าพัน อ้อนี้ต้องระวังพื้น โดนพื้นปลิวขึ้นไปเลย มาเลย เข้ามาตรงๆเลย เข้ามาสิ แน่ฉลาด
Entering zero gravity.
ไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพไอ
Warning.
ออกซิเจนมาด้วย ดิ
Multiple impacts detected across the starboard hull.
โอ้ย โอ้ย ตายเลย โอ้ ใจเย็น ปลิวไปนู่น เฮ้ย เอ้า เอ้า โดนด้วยเหรอ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหม จะจบด่านอยู่แล้วก็ยังไม่ปล่อยนะ ก็เดี๋ยวตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ